สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะเนาะวันนี้น้องฝนก็มากับพี่จะทีนะคะซึ่งพี่จะทีเนี่ยจะพาเราไปอ่าไปเอาพืชเอาต่ออะไรอย่างนี้นะคะเนาะก็จะเป็นยังไงเนี่ยติดตามไปดูนะคะไปรู้กันวิธีการเอา ต่อเอาอะไรอย่างเนี้ยมันต้อง มันต้องชำนาญนะคะถึงจะเอาได้ไม่งั้นนี่ก็คือไม่ได้นะคะเนาะ
นู่นนะที่หน้าจูเนี่ยฉันมาถ่ายเลยนี่เห็นไหม น้ำมีเนอะน้ำก็
อ๋อนู่นไง
อืมค่ะตอนนี้เตรียมอุปกรณ์นะคะเพื่อที่จะขึ้นไปเอาข้างบนเนาะโอ้โหต่อเยอะมากอันนี้จะเป็นชุดนะคะ
นี่ นี่โดย ของของ ชุดของใน ของพี่คนขึ้น
อืมอันนี้ชุดใส่มากี่ปีแล้วพี่ใส่
นี่ใส่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
อื
แต่มัน
มอันนี้ทำเองด้วยนะคะ
ทำเองเพราะว่ามันเก่ามันยิ่งนุ่มกว่ามันใส่ง่ายม่วงใส่ใส่ดีกว่า
อ๋อ
ชุดใหม่ชุดใหม่นี่มันจะนี่หน่อย
อืมมาแคร์หน่อยเนาะ
มันแข็งหน่อยแล้วก็ร้อนเพราะมันมีระบาย
โอ้โหอันนี้ทำเองด้วยอ่ะ <laughs>
นี
นี่นะคะนี่เราต้องป้องกันแบบดีๆเนาะเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อเรานะคะ
่
ข้างล่างน้องฝนก็จะรออยู่ข้างล่างเพื่อที่ ให้พี่เขาขึ้นไปเอาข้างบนมันมีสิบกว่าลันอ่ะข้างบนนู่นเยอะเลยต้นมันก็สูงสูงนะคะแล้วต่อนะคะผึ้งหลวงแล้วเนี่ย
รังผึ้งหลวง
อืมใช่แล้วผึ้งหลวง <laughs> โอเค
รังต่อนี่มีอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหน้า หน้าต่อกันเดี๋ยวจะพาไปเอารังต่ออีก
อืม มืออาชีพมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
มืออาชีพมาก มีชุดมีอุปกรณ์หมดทุกอย่างเลย
ใช่ ไม่ป้องกันอย่างงี้ดูผึ้งค่ะ <laughs> น่ากลัวมาก
ต้องต้องป้องกันนะครับ
โดนต่อยมาไม่คุ้มนะ
อันตราย
นอนโรงพยาบาลอย่างเดียว
<laughs>
ถ้าตัวแม่เข้าไปข้างในนี้จบเลยนะ
ไหนเข้าไปบ่อย
อ๋อ
เอา
ไม่
ไม่ต่อยเหรอ
มันมัน เมื่อก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ไม่ได้เอาซิปตัวนี้ไง
อ๋
ต้องพัฒนาไงแ
อ๋อ
อ
ต่เมื่อก่อนไม่ได้ปิดซิปตัวนี้ซิปมันแตก
ใช่ใช่
อ๋อ
ทีนี้เข้าไปเต็มเลย
โอ้
หน้าอะไรนี่เต็มหมดเลย
<laughs>
แต่ไม่เคยไปโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
มันชิมอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไร
อืมค่ะ
อ๋อ
อือ
นายพรานมันต้องโดนทุกอย่างก่อนก่อนจะก่อนจะเป็นนายพราน
โอ้ก่อนที่มาจะมาต้องมีประสบการณ์ก่อนเนาะ
ใช่ใช่
อืม
เนี่ย
แล้วลุ้น เนี่ยค่ะกำลังใส่ชุดเตรียมชุดนะคะเพื่อที่จะขึ้น
ถุงมือสองชั้นเลยนะคะ
เพราะว่าเราใส่ถุงมือชั้นเดียวมันลื่น
อ๋อ พี่จะที จะทำการขึ้นต้นไม้ให้พวกเราได้ชมนะคะ กว่าจะได้น้ำผึ้งหนึ่งรังเนี่ยมันไม่ได้แบบ เอาง่ายๆนะทุกคนเนี่ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่
อืมใช่ใช่นั่นน่ะ เริ่มเริ่มเริ่มตัวไม่เริ่มขยับแล้วค่ะ
ตัวใหญ่เลยไม่ได้
เนี่ยใส่ถุงมือถูอะไรดีๆนะน้อง เมื่อกี้อันเอ่อร้านแรกเนี่ยได้มาแล้วนะคะเนาะต่อไปก็ไปกะเอาร้านที่สองแล้วนะคะเนาะดูผึ้งค่ะเสีย เสียผึ้งฝูงแบบเยอะมาก โอ้โหดู ผึ้งหลวงนั่นน่ะแบบ สุดๆอะ น่ากลัวมากเลย เราต้อง ป้องกันไว้ดีๆนะไม่งั้นนี่ไม่ได้อ่ะอันตรายมาก เมื่อกี้ที่พี่อาจจะเทียวลงมานะคะนี่ก็คือจะเป็นตัวอ่อนนะคะที่เอาลงมาเนาะ นี่ตัวอ่อนค่ะส่วนน้ำผึ้งนี่อยู่ข้างบนเนาะ สวยมาก แบบเป็นแพรใหญ่ๆเลยแบบนี้เนี่ยเอาไปห่อหมกกินก็อร่อยเหมือนกันค่ะ เนี่ย กระเราอยู่ข้างบนสูงๆนู่นเลยนะคะดูว่าแทบมองไม่ค่อยเห็นอะ อันนี้ละพื้นที่เอาเอาลงมาจากข้างบนนะคะเป็นน้ำนะคะเนาะซึ่งมันก็จะมีน้ำหวานเท่านั้นเลยเนาะเราก็จะขยี้ไปอ่าอันนี้เนี่ยเราจะใส่ถูไปนะคะดูตัวแม่แบบว่าเกาะเกาะลงมาด้วยเออเยอะมากแล้วมันเป็นพื้นที่แบบ มันหวานแล้วคือมันเป็นลานใหญ่กว่าอย่างอื่นนะคะผึ้งชนิดนี้เนาะมันจะแตกต่างกันไปเนี่ยเนี่ยเราก็ต้องใส่ถูดีๆนะคะแล้วอันนี้คือเราจะแยกกันนะคะก็จะมีอ่าน้ำหวานแล้วก็ตัวออกของมันอะโอ้โห ดูสวยมาก หลายโลเลยนะเนี่ยถ้าก้อนเดียวนี่ก็คือสิบโลนี่ถือไหมพี่
น่าจะไม่ถึง
ไม่ถือเหรอห้าหกโลนี่ได้อยู่เนาะ
ก้อนเดียว ครับแต่ถ้า
เราก็จะมาคัดแยกนะคะให้คัดแยกเป็นผึ้งก็คือผึ้งเนาะก็คือจะเป็นอ่ารังก็คือรังตัวอ่อนอันนี้เนาะ คือยังไงอ่ะคือคัดแยกให้ออกมาน้ำหวานก็อีกที่นึงแล้วก็ตัวออกก็อีกที่นึงนะคะเราจะไม่ใส่รวมกันค่ะ อันนี้เฉพาะตัวออกก็คือแบบค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะเนี่ย ตัวสวยมากเอาไปห่อหมกกินได้อร่อยอร่อยค่ะ เนี่ย นี่จะเป็นน้ำผึ้งนะคะน้องนี่เลยจะน้ำผึ้งที่เราไปหามาวันนี้นะคะน้องโอ้โหนี่จะเป็นผึ้งหลวงนะคะทุกคนสวยมากเลยนะคะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะได้น้ำผึ้งนะคะเนาะถ้ามาทำเพจน้องฝนได้เลยนะคะนี่เลยจ้าน้ำผึ้งนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการกรองแล้วก็ อันนี้นะคะเนาะเดี๋ยวจะเอาใส่ขวดแล้วค่ะโอ้โหดูน้ำผึ้งน้ำหวานน่ะ สวยมากค่ะ